ธรรมบทภาคเจ็ดปกิณกวรรควรรณนาเรื่องจิตตคฤหบดีข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภจิตตคฤหบดีตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสัทโธสีเลนะสัมปันโนเป็นต้น ลาภสักการะเกิดขึ้นแก่จิตตคฤหบดี เรื่องข้าพเจ้าให้พิสดารแล้วในวรรณนาแห่งพระคาถาในพาลวรรคว่า อสันตังภาวะมิจฉายะเป็นต้นแม้พระคาถานี้ก็มาแล้วในพาลวรรคนั้นเหมือนกันจริงอยู่ในพาลวรรคนั้นข้าพเจ้ากล่าวไว้ว่าพระอานันทเถระทูลถามพระศาสดาว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็สักการะนี้เกิดขึ้นแก่คฤหบดีนั่นแม้ผู้มาสู่สำนักของพระองค์เท่านั้นหรือ หรือแม้ไปในที่อื่นก็เกิดขึ้นเหมือนกัน พระศาสดาตรัสว่าอานนท์เมื่อจิตตคฤหบดีนั้นมาสู่สำนักของเราก็ดีไปในที่อื่นก็ดี สักการะย่อมเกิดขึ้นทั้งนั้นเพราะอุบาสกนี้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสสมบูรณ์ด้วยศีลอุบาสกผู้เห็นปานนี้ย่อมไปประเทศใดๆลาภสักการะย่อมเกิดแก่เขาในประเทศนั้นๆทีเดียวดังนี้แล้วจึงได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีลเพียบพร้อมด้วยยศและโภคะจะไปประเทศใดๆย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้วในประเทศนั้นๆทีเดียว แก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสัทโธได้แก่ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอันเป็นโลกิยะและโลกุตระ บทว่าสีเลนะความว่าศีลมีสองอย่างคือศีลสำหรับผู้ครองเรือนศีลสำหรับผู้ไม่ครองเรือน ในสองอย่างนั้นศีลสำหรับผู้ครองเรือนพระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาในบทนี้ความว่าผู้ประกอบด้วยศีลสำหรับผู้ครองเรือนนั้น บาทพระคาถาว่ายโสโภคะสัมมปิโตความว่าผู้ประกอบแล้วด้วยยศสำหรับผู้ครองเรือนกล่าวคือความมีอุบาสกห้าร้อยเป็นบริวารเช่นของชนทั้งหลายมีอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเป็นต้นและด้วยโภคะสองอย่างคือโภคะมีทรัพย์และข้าวเปลือกเป็นต้นอย่างหนึ่งกล่าวคืออริยทรัพย์เจ็ดอย่างหนึ่ง สองบทว่ายังยังเป็นต้นความว่ากุลบุตรผู้เห็นปานนี้ไปสู่ประเทศใดๆในทิศทั้งหลายมีปุรัตถิมทิศเป็นต้น ย่อมเป็นผู้อันเขาบูชาแล้วในประเทศนั้นๆด้วยลาภและสักการะเห็นปานนั้นเทียวในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องจิตตคฤหบดีจบ